เปิดแชมป์กลับเข้าสู่เส้นทางแชมป์ครับ
วงเราวงเรา
เฮ้ย 3 2 1
1 เอเว
เอ ไอเนินนั่นเหมือนจะชิดได้นะพักสี่อ่ะ
หินมาร์คสองอ่ะสวย
เออ
เอารถดีๆไปได้ปะ
มันจะเปิดฟอร์เปล่า
ไม่ชัวร์ว่ะต้องตั้งรถเล่นสูงคนหนึ่งปะ
ฟอไม่แต่ฟอมันอยู่หลุมนี้ตัวหนึ่งนะเว้ยมันอยู่หลุม
สูงนะ
เออ
ใกล้ตัวหนึ่งนะเว้ย
ค่อยๆสโมกเล่นทีละลูก
สโมกกูหมดแล้วอะใครมีอีกปะ
ไม่มีแล้ว มันอยู่ในห้องน้ำป้าบีดอ่ะ
น่าจะอยู่นะมึงบูโซนไปเลยบูโซนไปเลย
ไม่ชัวร์ ต้อง
เออ
เบิ้ลบูโซนได้นี่
ถ้าอยู่ก็ได้อ่ะอยู่โดดออก
อยู่
น้อง
เปิดจัด
น้องสวย
ซ้ายให้ซ้ายตัวนึง
เฮ้ยมีบูมีบู
เฮ้ย มีบูรอ
บูตัวท้ายใช่ปะ ถ้าบูตายขับรถไปห้องน้ำเลยได้ปะถ้าบูตายอ่ะ
เอสครับ เอสฉีก
เอ๊ะ เข้าห้องน้ำ
ไปได้เลยนะเว้ยฉีกไปได้เลยตอนเนี้ยเออ
เอ๊ะเข้าห้องน้ำนะ
เออ
ฉีกไปได้เลยนะ
ระวังโดนบูนะ
ระวังโดนฟอร์ด้วย
เออ
บูมันอยู่ตรงม้าสามเลยมันนอกวงแล้ว
บูมาโดนฟอกดเหมือนกัน
เฮ้ยโอ้เป็นหัวมาพี่ต้องเทได้
คนหัวมา
น้อง
สวย
สวย
บูตายบูตายแล้ว
บูตายบูตายบูตาย
กูชุบไว้นะ
มันอยู่เนินนี้นะล่าสุดอะมันน่าจะวิ่งมา
เอ็ดดูวิ่งหาได้เอ็ดดูวิ่งหาได้
พี่เบียร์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 ไปเล่นที่อื่นได้ป่ะพี่เบียร์ไปเล่นที่อื่นได้ป่ะ
ครับสวยสวย4
ได้
3 4 3
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆมุมเราสวยกว่า อยากให้มันเดินขวาบนอ่ะพี่เอสมองเห็นป่ะถ้ามันเดินขวาบนอ่ะ
ระวังระวังระวัง
เฮ้ยเนินหน้าเลย
ขวาบนไม่เห็น
เนินไหนเนินไหน
ซ้ายสโมกซ้ายสโมก มาสี่มาสี่
ซ้ายตัว
เน็ตนิว
โดนแฟดกูโดนแฟดกูโดนแฟด
นิวมีเน็ตปะ
ตรงกลางน็อกตรงกลางน็อกซ้ายตัวหนึ่ง
เล่นซ้ายได้ป่ะมันเล่นขวาได้ป่ะกูแฟดให้
พี่เบียร์มาดิ
ซ้ายมาร์กเอสซ้ายมาร์กเอส
ไป
เล่นขวามันเล่นขวามันเดินขวาเดินขวามาเล่น
หาทิศขวาได้ปะ
ขวาตรงไหน
ขวามือกูเนี่ยนะฝั่งหน้ากูฝั่งหน้ากู
ขวาทางตอง
ซ้ายซ้ายซ้ายไกลซ้ายไกลซ้ายไกลแม่งรีบนะแม่
เดิน
หลังหินหลังหินหลังหินต้องหลังหิน
งรีบแม่งรีบ
มองไม่เห็นไม่เห็นเพื่อน
กูก็มองไม่เห็นไอ้เหี้ย
เหลือแค่สองแล้ว
ค่อยๆค่อยๆเออค่อยๆเดี๋ยวให้ต่อ
ไอพีเอสดีได้นะเว้ยเดี๋ยวผมคานไปหา
เดี๋ยวคานดูให้เดี๋ยวดูกูดูจุดให้
เยี่ยมดิเยี่ยมดิ
ซ้ายสุดตัวนึงแบบซ้ายไกลเลยเอสรีได้
เอสเนี่ยค่าซ้ายให้ดีกว่า
รีได้นะเว้ย
อ๋อเหรอ
เออมันอยู่ไกลมันอยู่ไกล
ดีได้ดีได้ ระวังแค่ขวาใกล้
แล้วก็หลังหินมาร์คสี่ตัวนึง
หน้ากูหน้ากูน้อง
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
สวยเหลือซ้ายไกลเหลือซ้ายไกล
มันชุบไม่ได้ใช่ป่ะพีเอส
ชุบไม่ได้ชุบไม่ได้
ไม่ชัวร์ไม่ชัวร์โอเคโอเค
เนี่ยไอ้คุณชุบไม่ได้อยู่หน้ากูคา
มันคาน
เยี่ยมเออค่อยๆ
อยู่หน้ากู
มันคานอยู่ใกล้สอง
ค่อยๆ
โอเคโอเค
ตัว
พีเอสระวังมันลงซ้ายต่ำ
ตามให้กูตามให้
ปั๊มยาไป
ลงซ้ายต่ำลงซ้ายต่ำเราได้เราได้พีเอสเราได้
เล่นด้วยกันดิเล่นด้วยกันดิ
ปั๊มไปปั๊มไปปั๊มไป
เดี๋ยวข้าดูให้เดี๋ยวข้าดูให้ ลองมันเน็ต
เอสเน็ตไปเน็ตไป เอสเน็ตยาว
พี่ตองเล่นได้ป่ะพี่เอส
ๆยกขวาเหรอ
เอเล่นเอเล่นเอเล่นปืนเอแรงกว่า
เอ็ดเล่นให้ตองลีให้ตองลี
ไม่ต้องเล่นสุดนะเว้ยพี่ตองจะตาย
ได้ได้ได้
ตอนนึงแฟดแฟดแฟด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มีแฟดมีแฟดสองลูกมีแฟดสองลูก
เออแล้วได้ ขวาไม่น่ามาว่ะ
แล้ว
ลองมันย่องเข้าสโมกมานะ
กลัวซ้าย
เออ
ระวังแค่หน้าสโมกเนี่ยเพราะว่ามันสโมกปิดอ่ะ
ฟังเสียงอยู่
เน็ตหน้าสมองไปลุง
เออเอสดูซ้ายต่ำฮะ
ระวังไหลท้ายต่ำนะเนินเปิดหมดเลยนะ
เออ
เอ๊ะเสียงข้างหน้า
เสียงใกล้
ไอ้
ใช่
แล้วเสียงใกล้ใกล้
ใส่ใกล้ใส่ใกล้พี่ตองเทรดดิ
ปาดได้ปะปาดได้ปะ
ใกล้ใกล้
พี่ตองมาเทรด ไหว
ไหว สวยสวยสวย
โอเคสวย
88 แต้ม
เรียบดีกลับเส้นทางเว้ย
Yes. <coughs>